ผลการปฏิบัติงานของศูนย์แรงงานอำเภอบาเจาะประจำเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2568 ผลการให้บริการด้านแรงงานตามตัวชี้วัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ระหว่างเดือนตุลาคม 2567 ถึงเดือนมีนาคม 2568 ตัวชี้วัดเชิงปริมาณจำนวน 689 รายคิดเป็น 56% แยกเป็นตัวชี้วัดด้านจัดหางาน 57 รายด้านฝึกอาชีพและพัฒนาทักษะจำนวน 541 รายและด้านสิทธิประโยชน์การประกันสังคมจำนวน 91 ราย ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพจำนวน 380 รายคิดเป็น 55% ของตัวชี้วัดเชิงปริมาณแยกเป็นด้านฝึกอาชีพและพัฒนาทักษะจำนวน 324 ราย และด้านสิทธิประโยชน์การประกันสังคมจำนวน 56 ราย ภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานแรงงานจังหวัดนราธิวาสบัณฑิตแรงงานอำเภอบาเจาะได้ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์แรงงานอิสระในการขึ้นทะเบียนผ่านระบบอินดี้รีจิสรวมถึงสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับโดยในเดือนมีนาคมอำเภอบาเจาะมีผู้ขึ้นทะเบียนจำนวน 153 ราย สำนักงานจัดหางานจังหวัดนราธิวาสได้ประชาสัมพันธ์ตำแหน่งงานให้ผู้มาใช้บริการณศูนย์แรงงาน บริการรับรายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงานโดยเดือนมีนาคมมีผู้มารายงานตัวณศูนย์แรงงานอำเภอบาเจาะจำนวน 22 ราย ลงพื้นที่รวมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานเพื่อประชาสัมพันธ์งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยเด็ดขาดและประชาสัมพันธ์การป้องกันการหลอกลวงและคุ้มครองคนหางานในพื้นที่อำเภอบาเจาะ ด้านสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 25 นราธิวาสบัณฑิตแรงงานได้ติดตามความพึงพอใจและติดตามผลสัมฤทธิ์การมีงานทำของผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน 3 หลักสูตรช่างตัดผมช่างเดินสายไฟภายในอาคารและขนมไทย ด้านสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสศูนย์แรงงานอำเภอบาเจาะได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานผ่านแอปพลิเคชัน LINE และ Facebook ด้านสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนราธิวาสบัณฑิตแรงงานอำเภอบาเจาะได้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านสิทธิประโยชน์ผู้ประกันตน ทั้งนี้ในเดือนมีนาคมมีผู้ขอรับสิทธิประโยชน์โดยผ่านบัณฑิตแรงงานจำนวน 13 ราย ศูนย์แรงงานอำเภอบาเจาะขอจบการนำเสนอขอบคุณค่ะ